สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับเอมนะคะค่ะกับช่อง YouTube ของเรานะคะวันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะคะน้องๆนะคะมาดูไอเดียการตกแต่งบ้านนะคะตกแต่งแบบไหนนะคะให้ดูสวยงามดูดีนะคะจากบ้านสภาพหลังโทรมๆเก่าๆแบบนี้นะคะอันนี้คือเป็นบ้านซื้อเองนะคะอ่าหลังนี้ก็คือเป็นหมู่บ้านพฤกษาซีนะคะอยู่แถวคลองสามนะคะจากหลังนี้นะคะเรามีจุดประสงค์ที่จะปล่อยเช่านะคะอ่ะในเมื่อเราเห็นสภาพบ้านแบบนี้แล้วนะคะรับรองว่าผู้เช่าเขาก็คงเออไม่แบบว่ารู้สึกไม่ดีแน่นอนนะคะอ่ะวันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะคะก็คือมาดูไอเดียการตกแต่งบ้านนะคะอ่ะจากต้นทุนของเราเล็กๆน้อยๆนะคะแต่สามารถตกแต่งบ้านเนรมิตบ้านให้สวยงามดูดีขึ้นมาได้นะคะเนื่องจากสภาวะปัจจุบันนะคะก็คืออย่างที่เห็นกันนะคะอ่ะสภาวะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะคะก็คือเรามีงบแค่นี้แต่เราจะทำบ้านแบบไหนให้สวยงามดูดีพอปล่อยเช่าได้นะคะ
แรกว่าจะทาสี
อันนี้ที่แรกว่าจะทาสีนะคะทาสีก็คือ
แต่ช่างประเมินไปเท่าไหร่สี่หมื่นห้าหมื่น
งบประมาณสี่ห้าหมื่นแล้วนะคะก็คือคงจะไม่ไหวนะคะกับสภาพเศรษฐกิจแบบนี้นะคะก็เลยทางนี้ก็เลยคิดไอเดียนะคะไอเดียจากวอลเปเปอร์นะคะวอลเปเปอร์ที่สวยงามนะคะตรงนี้เราสั่งจาก Lazada มานะคะด้วยงบ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะเดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆนะคะมาดูการตกแต่งบ้านให้สวยงามนะคะดูสภาพก่อนนะคะว่าตอนนี้คือสีหลุดลอกหมดแล้วนะคะบ้านประมาณสิบกว่าปีแล้วนะคะเราจะตกแต่งแบบไหนด้วยงบที่เรามีอยู่นะคะอาจจะต้องไม่ต้องรีโนเวทใหม่นะคะเนื่องจากงบเรายังน้อยนะคะก็คือเราเอางบที่เรามีนะคะเนี่ยค่ะเราก็จะมาติด ทับลงไปนะคะทับสีที่หลุดลอกแบบนี้นะคะ ติดให้สวยงามนะคะคือไล่ติดตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคะเนี่ยค่ะเพื่อนๆค่ะ ไล่เราจะไล่ติดหมดเลยนะคะเนี่ยค่ะ
ผิดเพื่อเวลาผู้เช่ามาก็จะมันเขาจะได้ตัดสินใจง่าย
ใช่เพื่อผู้เช่าเข้ามาก็ จะได้แบบตัดสินใจง่ายนะคะบ้านก็น่าอยู่มากขึ้นนะคะจากสภาพที่แบบมันโทรมนะคะอ่ะเข้ามาปุ๊บก็คือสภาพดูดีนะคะพร้อมอยู่พร้อมปล่อยเช่านะคะจาก
อืม ก็ ใช่ ก็จะปล่อยเช่าได้ราคาขึ้น
เดี๋ยว เดี๋ยวอีกสักหน่อยนะคะก็จะให้มาดูคลิปที่อ่าตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะว่าสวยงามดูดีมากแค่ไหนเนาะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะที่มองหาไอเดียอยู่ตอนนี้นะคะว่าเอ๊ะเรามีงบแค่นี้เราจะตกแต่งบ้านแบบไหนนะคะให้ดูดีนะคะกับสภาวะเศรษฐกิจทุกวันนี้นะคะเนี่ยค่ะสวยงามมากเลยค่ะ
ราคาประหยัด เนี่ยเพิ่ง
สั่งสั่งจาก Lazada นะคะงบพันกว่าบาทเองนะคะทุกท่านนะคะ
ทำเองได้ด้วยทำเองได้ด้วยเนาะ
ใช่ว่างๆอย่างนี้เราสามารถมาทำเองติดเอง ได้นะคะ ด้วยวันหยุดของเราเนี่ยเราสามารถมาอ่าเขาเรียกอะไรนิรมิตนะคะ
อืม
บ้านของเราให้ดูดีสวยงามนะคะจ้ะ
ใช่ ประหยัดเงินแล้วก็
ประหยัดเงินนะคะ
คือใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ด้วย
ใช่ แล้วก็เป็นไอเดียของเราด้วยนะคะ
ไม่ต้องไปเสีย ค่าช่างทีเท่าไหร่อ่ะเจ็ดแปดหมื่นโอ้โหไอถ้าเป็นบ้านเดียวก็คงหลายหมื่นอ่ะไอ้นี่ก็ยังแบบสามหมื่นแล้วอ่ะ
ใช่ ก็จะติดแบบนี้นะคะ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวก็มาดูคลิปที่มันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะนะคะหลังจากบ้านนะคะที่ติดวอลเปเปอร์เรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะจากสภาพบ้านที่แบบหลังโทรมๆเก่าๆนะคะนี่เลยค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะทุกท่านนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ จากบ้านที่เก่าและโทรมนะคะอ่ะเราเนรมิตขึ้นมาให้เป็นบ้านที่ดูดีนะคะ ดูเรียบหรูดูดีนะคะน่าอยู่มากขึ้นเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้กันนะคะ
ปล่อยเช่าก็คงสบายสบาย
ปล่อยเช่าก็คงสบายๆนะคะ
ลูกค้ามองเข้ามาก็จะไม่ติ
อ่ะลูกค้าผู้เช่าเปิดเข้ามาก็โอ้โหแบบบ้านน่าอยู่มากๆเลยค่ะนะคะ
มันไม่โทรมไง
อ่ะ
ใช่ไหมล่ะ
ทุกท่านดูนะคะเนี่ยค่ะ อ่าตรงข้างหลังนะคะก็คือติดทับหมดเลยนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะเป็นลายหินนะคะ ลายก็น่ารักน่ารักนะคะ แบบเป็นลายขวางทำให้บ้านนะคะ ดูโล่ง
ดูมิติมี
ดูแบบว่ามีมิติมากขึ้นแล้วก็อ่าดูกว้างขวางนะคะน่าอยู่นะคะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะคะไปดูข้างนอกกันนะคะ เนื่องจากติดไปติดมาแล้วก็โอ้โหงบแค่พันเดียวนะคะวอลเปเปอร์นะคะ เหลือตั้งเยอะเลยค่ะทุกท่านนะคะ เดี๋ยวก็ตรงนี้เราก็ติดเต็มเลยนะคะ ตรงหน้าบ้านนะคะอ่ะเวลาลูกค้ามองมานะคะอ่ะผู้เช่านะคะมองเข้าไปก็จะเห็นลายเห็นไหมคะ เป็นลายหินอ่อนน่ารักน่ารักสวยดูดีนะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ จากที่บ้านสภาพโทรมๆนะคะ แค่นี้ก็น่ารักน่าอยู่แล้วนะคะ แบบว่าโอ้โหแบบบ้านสวยงามมากเลยค่ะ จากงบแค่พันเดียวนะคะ ค่ะ ตอนแรกนะคะเรานะคะพาช่างมาประเมินนะคะอ่าถ้าเราทาสีนะคะ เราจะหมดไปในราคาเท่าไหร่ก็โอ้โหแพงมากเลยค่ะเราก็คงคิดว่าคงไม่ไหวอะค่ะ เพราะว่าเราคิดว่าเราคงปล่อยเช่าในราคาที่ถูกอ่าไม่แพงมากนะคะ เนื่องจากสภาวะปัจจุบันนี้เนาะเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีเราก็เห็นใจเขาเห็นใจเราอย่างเงี้ยค่ะ ใช่เราก็เลยแบบว่าคิดไอเดียค่ะ คิดไอเดียก็คือหาวอลเปเปอร์สีน่ารักน่ารักแบบสีสวยๆท่านไหนนะคะ มีไอเดียเจ๋งๆนะคะ ก็ลองคิดดูนะคะ จากงบที่เรามีอยู่นะคะอ่าแล้วก็ประหยัดต้นทุนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์นะคะรบกวนกดแชร์นะคะดีค่ะ